สวัสดีค่ะย่าตาจาก Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้ย่าจะพามาชมสวนผสมของย่านะ ฟังดีๆนะคะ สวนผสมนะ ไม่ใช่ไร่นาสวนผสม คือผสมไปทุกอย่างนะคะ อยากได้อะไรปลูกผสมไปหมดเลยนะ ในพื้นที่ 30 ตารางเมตรนะคะ บริเวณนี้ เหตุผลที่ย่าทำสวนผสมเพราะว่าเข้าหน้าแล้งน้ำใช้น้ำประปาภูมิภาครถนะคะอันนี้ก็ปลูกหลายอย่างนะคะ แต่หลักๆใหญ่ๆที่ต้องการก็คือ ทุเรียนกับผักหวานป่านะคะ ไปดูว่าย่าผสมอะไรไว้บ้างนะคะเนี่ยคือบริเวณที่ย่าปลูกผสมไว้นะ ตรงบริเวณชิดรั้ว มีทั้งน้อยนาทองอุไรขนุนดอกแคนะคะ ที่หลักก็คือทุเรียน อันนี้นี่เป็นทุเรียนปลูกไว้อยู่2ต้น นะคะเนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นพริกข้างๆทุเรียนก็จะมีพริกนะคะนี่พริกก็เก็บไปหมดแล้วนะคะนะ บริเวณด้านล่างนะคะ บริเวณใต้ข้างล่างนี่ก็จะปลูกผักหวานป่าเอาไว้หยอดเมล็ดในปี 63 นี่แหละนะ แล้วก็จะมีตะขบนะ นอกจากตะขบจะมีพวกดอกไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับ จะมีชวนชมนะ พุทธสุภโชค ลิ้นมังกร มะละกอนะคะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ย่าปลูกไว้บริเวณนี้เนี่ยอีกนี้เป็นต้นที่2นะคะ บริเวณข้างๆกันนะคะ ก็จะมีผักหวานป่า ส่วนต้นนี้เป็นผักหวานป่ากิ่งตอนปลูกเป็นปีแล้วนะคะ แต่ยังไม่โตไปถึงไหนเลยนะ อันนี้ให้ดูบริเวณกว้างนะคะ ส่วนไอ้ที่รกรุงรังเนี่ยก็คือร่มที่ย่าทำไว้ให้นะคะทำไว้ให้ผักหวานบ้างทำให้ ทุเรียนบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ต้น ตะขบยังไม่โตนะ บริเวณข้างล่างอีกก็จะปลูกถั่วลิสงลายเสือเอาไว้นะคะเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยปลูกไว้เผื่อจะได้ต้มกินนะ ต้มสักหม้อหนึ่งก็ยังดีนะ ทดลองปลูกดูนะ อันนี้เป็นสวนบริเวณด้านบนนะคะเนี่ย นี่ตัวนี้ก็เป็นผักหวานป่าที่ปลูกอยู่ใต้ตะขบแล้วก็อยู่ข้างกับทุเรียนด้วยนะคะเนี่ย ย่าจะเอามาปลูกผสมผสานกันไว้ที่นี่หมดเลยนะคะเนี่ย เป็นทั้งยืนต้นมีทั้งพืชที่ล้มลุกนะคะเนี่ย ส่วนที่เน้นๆก็จะมีผักหวานป่ากับทุเรียนนะที่ต้องการแล้วก็รักษาให้ดีที่สุด อันนี้ก็เป็นผักหวานป่าที่เพาะด้วยเมล็ดนะคะ ผักหวานป่าที่เพาะด้วยเมล็ดมีทั้งงามไม่งามนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นบรอกโคลีกับกระหล่ำปลีนะคะอยู่ข้างๆมะเขือเปราะ อันนี้ปลูกนานแล้วนะส่วนพวกนี้เอามาปลูกทีหลังได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะนี่ซื้อต้นกล้าของเขาเอามาปลูกนะหญ้าปลูกเป็นหลุมเลยไม่ต้องทำเป็นแปลงนะคะบริเวณข้างกันนี้ก็จะเป็นผักหวานป่านะปลูกไว้ประมาณ 4-5 หลุมนะอันนี้ก็เริ่มจะกลบใบไม้แห้งลงไปบ้างแล้วแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะเผื่อเขาจะได้เติบโตในช่วงหน้าหนาวนี้ได้นะคะ ผักหวานป่าบริเวณนี้ต้นจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะเพราะว่าเมล็ดของเขาไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะเป็นเมล็ดปลายไม่ใช่เมล็ดตรงโคนช่อนะคะเนี่ย แต่ก็ดูแข็งแรงนะคะดูสดใสกว่าที่เราเอาต้นกล้ามาปลูกนะคะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ย่าเอามาปลูกไว้บริเวณนี้ก็จะมีหม่อนไข่ดอกแคสับปะรดขนุนนะคะเนี่ย ตะขบมะนาวสามมะนาวไร้เมล็ดนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีผักหวานป่านะอยู่บริเวณนี้หมดเลยนะคะเนี่ย จะได้ประหยัดน้ำรดไว้นะคะเนี่ย สำหรับ จุดนี้นะคะย่าจะทดลองปลูกทุกอย่างลงไปเลยแล้วก็รดน้ำในบริเวณเดียวกันนี้นะแต่ว่าน้ำนี่เป็นน้ำประปาภูมิภาคนะคะอาจจะมีคลอรีนปนอยู่ด้วยนะเราก็รอดูว่าเขาจะเป็นยังไงกันบ้างว่าส่วนตัวนี้นะคะเป็นมะม่วงที่ย่าเอามาเสียบยอดเป็นพันธุ์ไต้หวันนะคะนี่เป็นลูกสีม่วงลูกโตๆนะติดนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเศรษฐีก้านทองที่เอาขึ้นมาปลูกไว้นะคะเนี่ยก็อยู่ในบริเวณเดียวกันจะได้รดน้ำไปด้วยกันเลยนะคะนี่ ต้นไม้ที่ย่าวางกระจัดกระจายไว้ในจุดต่างๆเนี่ยย่าก็จะทยอยเอามาไว้บริเวณนี้นะคะจะได้รดน้ำไปด้วยกันเลยนะและเป็นการประหยัดน้ำไปด้วยแล้วน้ำที่ย่าใช้นี่ก็จะเป็นน้ำประปาภูมิภาคซึ่งมันจะมีคลอรีนอยู่นะบางครั้งก็ต้องใส่โอ่งไว้ถ้าตรงไหนมันไม่พอก็ต้องเปิดจากก๊อกเอามารดเหมือนกันนะ ก็ยังเสี่ยงต่อการเติบโตของต้นไม้อยู่นะคะเราก็มารอดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าเขาจะโตไหมนะเนี่ยอย่างพริกต้นนี้ก็เพิ่งจะติดลูกนะคะเนี่ยส่วนต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะคะหรือกาบหอยแครงตัวสีม่วงกับกาบหอยแครงสีเขียวเนี่ยย่าก็เอามาขยายพันธุ์นะคะเพิ่งปลูกได้3วันเองนะ บริเวณใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีผักหวานป่าด้วยนะคะผักหวานป่าประมาณ5หลุมนะเนี่ย ทดลองปลูกไปว่าเขาจะโตไหม เพราะว่าผักหวานป่าเนี่ยก็โตยากนะทุเรียนก็เลี้ยงยากนะยากต่อยากเอามาไว้ด้วยกันเขาจะเป็นยังไงเขาจะโตไปพร้อมกันไหมนะคะเราก็รอติดตามกันต่อไปนะ อันนี้ภาพให้ดูระดับทั่วๆไปนะคะภาพทั่วๆไปบริเวณนี้นะคะ วันนี้ย่าก็พามาดูสวนผสมของย่านะคะไม่ใช่ไร่นาสวนผสมนะคะสวนผสมคือผสมทุกอย่างปลูกลงไปทุกอย่างนะอันไหนโตก็เอาอันนั้นนะคะเราไม่คาดหวังมากนะเพราะว่าน้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำประปานะคะก็เสี่ยงต่อการเติบโตของพืชอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นบริเวณทั่วๆไปนะคะที่ย่าเอามาให้ชมกันวันนี้ย่าก็ขอลาไปด้วยคลิปสวนผสมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ